คือฟังดูมันอาจจะดราม่านะคะแบบเอ้ยพี่มันมีคนพูดแบบนี้จริงๆเหรอ มีนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยเจอกับตัวเลยก็คือคำที่ว่า สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่วง LesShare EP นี้นะคะ เราก็อยากจะมาพูดในเรื่องของ mental health หรือว่าสุขภาพจิตใจกันบ้างอะเนาะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาที่แบบพี่เคยเจอเหมือนกัน ก็คือเรียกตัวเองว่าพี่ว่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆหลายๆคนนะก็อาจจะกำลังเจอปัญหาที่คล้ายๆกันกับเราที่เราเคยเจอนะ ก็คือว่าพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยุคสมัยนี้แล้วก็ตามนะคะที่มีการเปิดกว้างหรือว่ายอมรับเพศ LGBTQ เนี่ยมากขึ้น แต่ว่าในเรื่องของครอบครัวค่ะเพื่อนยังมีอีกหลายครอบครัวนะคะที่สมมติว่าถ้าเป็นลูกของตัวเองปุ๊บเนี่ยก็จะรับไม่ค่อยได้กัน โดยความตั้งใจที่เราทำคลิปนี้เนี่ยก็เผื่อว่าถ้าพ่อแม่หรือผู้ปกครองท่านไหนนะคะที่มีลูกที่เป็น LGBTQ แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับลูกของท่านอยู่ แล้วก็บังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้เข้านะอีฟก็ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะที่จะสื่อถึงประสบการณ์ตรงเนาะเพราะว่าก็เป็นคนหนึ่งที่มีพ่อแม่หรือว่าครอบครัวที่ไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นนักนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ละกันเนาะที่จะบอกถึงพ่อแม่หรือผู้ปกครองว่า 5 ประโยคนี้นะคะที่ไม่ควรจะพูดกับลูกๆที่เป็น LGBTQ เนาะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะให้เหตุการณ์มันบานปลายหรือรู้สึกว่ามันสายเกินไปนะคะ ก็ถ้ามาเจอคลิปนี้ก่อนเนี่ยก็อย่าเพิ่งพูดออกไปนะคะเพราะว่ามันเซนซิทีฟกับลูกๆของคุณมากๆ ก็อันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงเนาะที่มันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจของเราเองนะซึ่งมันอาจจะผิดถูกหรือว่ามันอาจจะอยู่ในมุมมองของแต่ละคนแต่ละสถานการณ์เนี่ยต่างกันไปนะก็ถือว่าเอาเป็นข้อมูลไว้พิจารณาเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับประโยคแรกนะคะที่คิดว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่ควรจะพูดกับลูกๆที่เป็น LGBTQ เลยก็คือคำว่าผิดหวังในตัวลูกนะคะที่ลูกเป็นแบบนี้สำหรับมุมมองของอีฟในฐานะที่เป็นลูกแล้วก็ได้ยินประโยคนี้นะคะก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะทำดีเท่าไหร่นะคะก็ทำให้พ่อแม่ผิดหวังอยู่ดีเพราะว่าประโยคนี้นะคะที่บอกว่าผิดหวังในตัวลูกเนี่ยอันนี้มันหมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะตั้งใจเรียนนะอันนี้คืออีฟเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็เรียนอยู่ในระดับต้นๆแล้วก็เรียนมหาลัยก็แบบตั้งใจเรียนมากนะคะแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคือพยายามทำทุกอย่างให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการเรียนของเราแล้วก็สบายใจแล้วก็ภูมิใจที่ลูกเราแบบ เรียนเก่งอะไรแบบเนี้ยก็อยากทำให้เขาภูมิใจนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าผิดหวังในสิ่งที่เราเป็นแบบนี้ก็คือเราชอบผู้หญิงแล้วก็คบผู้หญิงแบบนี้อยู่ดีนะคะซึ่งคำพูดประโยคนี้นะคะมันก็ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าถึงทำดีไปเท่าไหร่อ่ะพ่อแม่ก็ไม่ยอมรับหรือว่าทำให้พ่อแม่ผิดหวังอยู่ดีก็คือจะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ซึ่งจริงๆอ่ะอีฟก็อยากจะบอกไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าการตั้งความคาดหวังเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอกเพราะว่าจริงๆเราก็เข้าใจว่าพ่อแม่เขาคาดหวังคือเขาอยากเห็นเราไปในทางที่ดีแต่ว่าบางอย่างนะคะความคาดหวังของพ่อแม่เนี่ยกับความตั้งใจหรือความคาดหวังของลูกอ่ะมันเป็นคนละอย่างกันเนาะคือชีวิตของเรากับชีวิตของลูกเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นคนละอย่างเป็นคนละความฝันเป็นคนละความคาดหวังกันนะคะคืออยากให้แยกไปว่าอันเนี้ยคือเราแล้วก็อันนั้นคือลูกนะคะมีความต้องการหรือมีความฝันที่มันแตกต่างจากเราออกไปนะคะเพราะว่าเขาไม่ใช่เราแล้วเราก็ไม่ใช่เขานะคะสิ่งที่อยากจะให้เขามากๆเลยก็คือความเข้าใจนะคะแล้วก็ประโยคที่2นะคะก็คือคำว่าอายชาวบ้านประโยคนี้นะคะจะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแคร์ชาวบ้านมากกว่าความรู้สึกของเขานะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามจะรักษาหน้าตาของตัวเองเนี่ยมากกว่าจะรักษาความรู้สึกของลูกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อแม่ต้องอับอายนะคะก็ไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่แล้วก็ถ้าหากว่ามันบานปลายไปมากกว่านั้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกเข้ากับสังคมของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าในชุมชนในละแวกบ้านนั้นไม่ได้ด้วยนะคะประโยคที่3ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรพูดออกไปนะคะก็คือคำว่าขยะแขยงในการที่ลูกเนี่ยเป็น LGBTQ หรือว่าคบเพศเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกชายที่ไปคบกับผู้ชายหรือว่าลูกสาวที่คบกับผู้หญิงด้วยกันอะไรแบบนี้คือเราก็เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านเกิดในยุคสมัยก่อนที่ยังไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้นะคะก็ต้องให้เวลาท่านนิดนึงเนาะแต่ว่าไอ้คำว่าขยะแขยงนะคะในความรู้สึกของลูกเนี่ยมันทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต่ำต้อยด้อยค่านะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงมันคือคำที่แบบมันต่ำเตี้ยเรียดินนะคะมันทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าหรือว่าน่ารังเกียจได้นะคะและการที่พูดแบบนั้นใส่เขาเนี่ยบางทีเขายังไม่ได้มีวุฒิภาวะหรือมีตะแกรงที่จะช่วยกรองคำเหล่านั้นได้มากพอเนี่ยเขาก็จะรับเข้าไปเลยนะคะรับเข้าไปในใจแล้วก็มีความคิดลบกับตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยลดน้อยลงจนอาจถึงขั้นเกลียดตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยถ้าเลี่ยงได้เนี่ยอย่าพูดออกไปดีกว่านะคะสำหรับประโยคที่4นะคะก็คือประโยคที่ว่ากลัวว่าลูกเนี่ยจะไม่มีหลานให้แม่แล้วก็เป็นห่วงกลัวว่าแก่ตัวไปแล้วจะไม่มีใครดูแลนะคะเราต้องแยกประเด็นก่อนนะคะคำว่ากลัวว่าลูกจะไม่มีหลานให้แม่คือประโยคนี้เนี่ยอาจจะทำให้ลูกเข้าใจว่าการที่แม่มีหนูอ่ะเพราะว่าแม่อยากมีหลานให้แม่เท่านั้นหรอมันจะกลายเป็นว่าแล้วถ้าหนูไม่มีให้ล่ะแล้วแม่จะรู้สึกผิดหวังไหมคือจะกลายเป็นว่าอ้าวแม่ต้องการมีเราแค่เพราะว่าต้องการมีหลานหรอแค่นั้นหรออะไรแบบนี้นะคะโดยเฉพาะถ้าใครเป็นลูกคนเดียวเนี่ยจะรับความกดดันอันนี้เยอะมากเพราะมันจะมาอยู่ที่เขาคนเดียวเลยนะคะเหมือนเราไปทำความฝันให้เขาไม่ได้อะอะไรประมาณนั้นก็อยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะว่าจริงๆการมีลูกในยุคสมัยนี้นะคะมันต้องคิดเยอะมากเพราะว่ายุคสมัยหรือว่าสังคมเนี่ยมันเริ่มจะอยู่ยากขึ้นทุกวันนะเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจมีเด็กขึ้นมา1คนอ่ะก็ต้องแบบคิดเยอะนะคะคิดวางแผนถึงอนาคต ลูกๆเนี่ยอีกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะคะแล้วก็สังคมปัจจุบันเนาะซึ่งมันยากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะคะในการที่จะเลี้ยงเด็กคนนึงขึ้นมาให้โตอย่างมีคุณภาพก็ต้องอาศัยทุนทรัพย์แล้วก็อาศัยเวลาอาศัยความทุ่มเทหลายๆอย่างนะคะซึ่งความคิดในการที่จะตัดสินใจที่จะมีลูกหรือว่าไม่มีลูกเนี่ยขอให้เป็นสิทธิ์หรือว่าเป็นความคิดของเขาเองจะดีกว่านะคะว่าเขาอยากจะมีทายาทหรืออยากจะมีลูกในส่วนตรงนั้นไหมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่จะแต่งงานกับเพศตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะได้มีลูกเสมอไปเนาะเพราะว่าบางทีผู้หญิงผู้ชายบางคู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากมีลูกก็มีนะคะเพื่อนหรือว่าเขาไม่สามารถมีได้อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเหมือนกันเนาะมันไม่ได้การันตีว่าการที่ลูกเราเนี่ยจะคบกับเพศตรงข้ามแล้วจะต้องมีหลานให้เราเสมอไปนะคะบางทีอาจจะไม่มีก็ได้แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่าการที่ลูกของเรามีหลานเนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าหลานเนี่ยจะต้องดูแลหรือว่าแบบมาคอยแบบดูแลกันตอนแก่อะไรอย่างนั้นนะคะคือประเด็นเนี่ยมันควรจะเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตของตัวเองอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีหรือไม่มีลูกเนี่ยเราก็ควรคิดที่จะวางแผนตัวเราในบั้นปลายชีวิตในตอนแก่อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปแบบฝากความหวังกับลูกหรือหลานอะไรแบบนั้นเนาะแต่ถ้าอยากมีจริงๆนะคะด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะการที่จะคบเพศเดียวกันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่แบบมีให้เห็นกันเยอะแยะมากมายแล้วนะคะว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมันสามารถทำได้เนาะเราก็เห็นในหลายๆตัวอย่างนะคะที่เป็นคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยเขาสามารถจะมีลูกหรือว่ามีทายาทได้เนาะคือเงื่อนไขก็อยู่ที่ว่าถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะมีด้วยนะคะแล้วก็ประโยคที่5นะคะประโยคนี้เนี่ยพ่อแม่ไม่ควรพูดออกมาเลยนะคะกับลูกที่รักเพศเดียวกันหรือว่าเป็น LGBTQ เนาะก็คือประโยคที่ว่าชีวิตของลูกเนี่ยเป็นของพ่อแม่นะคะพ่อแม่ทำให้ลูกเกิดมาแล้วก็อยากให้เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นคือฟังดูมันอาจจะดราม่านะคะแบบเอ้ยพี่มันมีคนพูดแบบนี้จริงๆหรอมีนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยเจอกับตัวเลยนะคะก็คือคำที่ว่าชีวิตของลูกเนี่ยก็เป็นของพ่อแม่ตอนนั้นที่เราได้ยินอ่ะมันรู้สึกเหมือน break down มากคือรู้สึกว่าหัวใจสลายมากนะคะที่ได้ยินประโยคนั้นเพราะว่าคือเมื่อก่อนตอนเด็กอ่ะเราเข้าใจมาตลอดว่าพ่อแม่เป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุดแต่วันนึงมาได้ยินว่าชีวิตลูกอ่ะเป็นของพ่อแม่แล้วเขาอยากให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาแม่ไม่ได้แบบรักเราอย่างที่เราเป็นหรออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วชีวิตเราที่แบบเกิดขึ้นมาจากเขาอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ให้เราหรอชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เป็นของเราหรอเราก็เกิดคำถามอันนั้นขึ้นมานะคะแล้วความรู้สึกอะมันก็เคยดิ่งดาวถึงขั้นที่ว่าถ้าชีวิตเนี้ยพ่อแม่ให้มาแล้วแบบไม่ได้ให้เรามาจริงๆอะเอากลับคืนไปเลยไหมคือมันเคยถึงขั้นที่แบบหรือว่าเราต้องแบบจบพอกันทีนะคะก็คือถ้าหากชีวิตเราได้มาแล้วแบบมันยังเป็นของพ่อแม่อยู่อะยังถูกบงการชีวิตอยู่อะเราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากได้อะเราอยากคืนไปอะรู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วก็ให้คิดว่าจริงๆชีวิตอะมันไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้นแหละจริงๆชีวิตเราเนี่ยก็เป็นของเราแค่ช่วงชีวิตหนึ่งเท่านั้นแหละนะคะก็ขอให้ใช้ชีวิตที่เราได้ในช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร่เนี่ยก็ให้ใช้อย่างที่เราต้องการดีกว่านะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเท่านั้นเองเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะก็อยากจะบอกพ่อแม่ว่าอย่าพูดเลยดีกว่านะคะประโยคแบบนี้เนี่ย